เหน็บเลยเหน็บเลยเหน็บเลย สากไม่น่าจะกดอย่างนี้นะ dog แล้ว dog แล้วเนี่ยแล้วเลยบอกโอ้ยโอ้ย
โอ้ดึงใหญ่เลยดึงใหญ่เลย
โอ้ยมือนะ
ตัดช็อกเลยตัดช็อกก่อน
มันอันตรายมากใหญ่มาก ชุดวิดีโอที่ได้รับชมต่อไปนี้ มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนการดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คนหัวคุย
กลัว
นี่เราต่อยอดกันมาก็คือเราตัดเทปเมื่อกี้ลาปั๊บไอ้เหี้ยเราเปิดเทปใหม่เลย เรื่องของเรื่องคือเราออกมาเนี่ยตกประมาณ 24 ชั่วโมง เราต้องได้ 3 เทปกลับบ้าน ไม่งั้นพวกมึงไม่มีอะไรดู
ให้กี่เลยอะ
ตอนนี้เรียกว่าชาร์จแบตไม่ทันถ่ายนะครับผม สัปดาห์ที่แล้วของเราเนี่ย เราก็ได้มาตามล่า Giant Trevally หรือว่ากระมงพร้าวได้พอที่เอาเข้าร้านไคจินของพี่ตั้มแล้ว เราก็จะ move ไป location 2ด่านต่อไปนี้ทางบ้านสามารถคาดหวังอะไรได้บ้าง
ก็มีคือมีทั้งปลากลางน้ำก็เป็นพวก dogtooth
Dogtooth คืออะไรรู้จักแต่บลูทูธไอ้สัตว์
ถ้าเราโชคดีเนี่ยบางทีมันจะมีฝูงเรียกว่า dogtooth tuna เหตุผลที่เขาเรียกว่า dogtooth tuna เนี่ยเพราะว่าทรงตัวเขาเหมือนกับปลาทูน่าแต่ฟันเขาอะเหมือนหมา ก็เลยกลายเป็นว่าได้ชื่อมาว่าเป็นทูน่าฟันหมา แต่ว่าความจริง ๆ แล้วอ่ะเขาไม่ได้เป็นทูน่าเลย เขาเป็นแค่ญาติห่างๆฝั่งพ่อ
อย่าลากพ่อยาวดิ
เป็นพ่อเบื่อพี่
แล้วมึงป่วยอยู่มันยังเกี้ยวกาดเลยเนี่ย
ข้ามสายพันธุ์มากเลยนะมันเป็นปลาทูน่า
ทำไม
มันยังจะไปฟันหมาอีกเหรอ
คือมันจะเป็นปลาอีกหนึ่งชนิดที่ปกติจะพบเจอเรียกว่าล่าเหยื่อทำการหากินตอนกลางคืน dogtooth tuna เนี่ย speed ในการฉวยเหยื่อเนี่ยก็ไม่แพ้กระมง มีโอกาสเจอใหญ่ถึงตัวเป็น100 โล
โอ้โหใหญ่กว่านี้ก็รู้แล้วคืออะไร
โอ้
ถ้าใหญ่กว่าหำพี่ภูมิก็ต้อง
ถ้าพี่จะไม่แคร์ว่าความเป็นผู้หญิงคืออะไร
เดี๋ยวหมายหน้าเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 เกมก็คือเกมกลางน้ำที่เราจะล่าพวก dogtooth นะครับ เดี๋ยวพี่จะปล่อยให้เกมกลางน้ำเป็นหน้าที่ของพี่ชิวพี่ตั้ม
คือพี่ขี้เกียจพี่จะกินข้าวกันใช่ไหม
ถามน้องก่อนถามน้องก่อนเนี่ย
น้องจะล่าอะไร
น้องเป็นนักล่าผู้น่ารักตั้มอยากได้อะไรบอกมาเลย
อยากได้เมีย เกมหน้าดินมันง่ายตรงนี้ เราก็นั่งแดกเหล้าแล้วก็โยนพวก
พี่ภูมิ
เศษปลาหมึกเศษเนื้อปลา
มาตะกูนี้มาตะกูนี่ มันมาละ แล้วเสียงหัวเราะนี่มามาตะกูนี่ มาตะกี้นี้เนี่ยได้ทุกคนบนลำนี้ยกเว้นน่ะ
ยกเว้น
ยกเว้นค่อยๆอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปนะครับเกมหน้าเราก็มาลองดูมีปลาหลากหลาย ปลาที่อาจจะหากินกันยากนะครับแล้วเดี๋ยวจะพยายามอธิบายให้กันแล้วตัวหลักก็คือนักล่าที่มีความเร็วสูงมีขนาดใหญ่
มีฟันน่ากลัว
นี่คือ dogtooth เดี๋ยวจะเอา
ฟันเก่งเหมือน
เป็นนักล่าที่ยิ่งใหญ่ที่เราอยากจะนำมาเสนอให้กับแฟนคลับคนหัวครัววันนี้เทปนี้เราล่า dogtooth ครับ djpoom Menu Slim Set 21 มื้อ 1,999 บาท เปิดตัวพระเอก JD ภูมิมาแล้ว JD ภูมิหรำใหญ่
ไปไหนมาครับ
พักสายตาครับ นี่เราจะใส่ UV เข้าไปนะครับทำให้เหยื่อเนี่ยมัน glow in the dark เพราะตอนนี้เราตกกลางคืน มาช่วยให้ปลาเนี่ยเห็นได้ง่ายขึ้นเอ๊ะวับเลยวับเลย เดี๋ยวเราจะให้พี่พลอยเป็นคนตกซาบิกิให้ซาบิกิเนี่ยสังเกตดูเป็น เหยื่อเล็กๆนะครับที่มันลอกเลียนแบบเหมือนกับลูกปลาแล้วปลาเหยื่อก็จะกินมันที่เราให้พี่พลอยตกเนี่ยเพราะว่าพี่พลอยตกปลาใหญ่ไม่ได้เขาก็เลยเอาหน้าที่การตกปลาเล็กปลาเหยื่อให้พี่พลอย อายไหมที่ทั้งทีมให้ตกซาบิกิเนี่ย
บ้าไปเนี่ยเทพเจ้าซาบิกิเดี๋ยวให้พี่ภูมิลงก่อน
ให้พี่พลอยเลยเพราะว่าพี่เขินที่จะต้องมานั่งตกซาบิกิออกสื่อ
เฮ้ย
ครับ
หัวเราะอะไรขนาดนั้น
นั่นน่ะดิ
มันมีอะไรตลกเหรอ
ก็เพราะว่าพี่เป็นเทพเจ้าไง
ถึงเวลาแล้วล่ะที่พี่พลอยจะออกลง
จะเอาอะไรบ้างว่ามา
ไปพี่พลอยขอเหน็บสักตัวหนึ่ง
นี่คือปลาทูน้ำลึกไงปลาทู
แน่แน่
พี่นุ
ตาโต
อ่ะอันนี้เดี๋ยวไปกินที่ไคจินหน้าตามันเหมือนคุยนะ
ไม่เหมือนเลยพี่
เอาเหรอหน้าตามันน่าเกลียดมากเลย
ตาโตโตเหมือนปลาทูตาโตไง
แล้วมันเป็นปลาเนื้อดีที่พี่ตั้มมาใช้ทำอาหารแล้วก็เราก็ใช้เป็นเหยื่อด้วย dogtooth ชอบ สวยเลยปลาหมึกโอ้สวยว่ะ
เนี่ยปลาหมึกอ่ะไปเอามาดิอยากกิน
และแล้วสิ่งที่เราต้องการก็มาแล้ว ปลาหมึกสดนะครับปลาหมึกก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่สุดยอดของท้องทะเลแล้วดิถ้าสดอย่างเงี้ยสีเขาเนี่ยมันสามารถที่เปลี่ยน pigment สีได้เลยนะตัวนี้ถ้ากินสดๆนะกรอบมากเนี่ย
ขอชิมก่อนนิดนึง
รอกล้องรอคิ้วหน่อย โหนี่พี่พลอยจะทำอะไรกับมันดี
อยากกินเลยอ่ะ
พี่พลอยเป็นคนที่จริงแล้วชอบทานทุกอย่างแบบว่าสดๆใช่ไหมครับเชิญครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สู้สู้
truffle sauce หน่อยไหม
ได้ฮะ
มาอีกตัวมาอีกตัวมา โอ้มันกินแล้วมันกินเบ็ดแล้วโอ้
เอามันสัเอามันสัเอามันสั
พี่ก็ขอปิดชีพเขาให้เร็วที่สุดก็แล้วกันนะ โดนปิดชีพเร็วแล้วโอ้ยเหี้ยกัดกู โอ้ยกัดกูอีกเฮ้ย
จะได้ของ
ไอ้ป๊อปอยากกินนะ
อยากนี่
อร่อยหวานเวลาเราไปกินพวกปลาหมึกโอมากาเสะเนี่ยเอามาขายเป็นคำเนี่ยกิโลนึงหลายพันบาทบางที่เหยียบหมื่นเลยนะมันเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ปลาที่พี่ก็ไปขโมยมาจากน้าตั้มจริงๆนะที่ยิ่งกินสดเท่าไหร่ยิ่งอร่อยเดี๋ยวเราไปแล่มาแล้วมากินกับแก้มกันโอ้โหเนื้อแม่งยังดิ้นอยู่เลยว่ะดูดิ
เรียกไปอีก
สดขนาดไหนอะดูดิเนื้อแม่งยังแบบ rip curl อยู่เลย rip curl อะ ใน sounder นะครับตอนนี้มีเชื้อหรือว่ามีปลาอยู่หน้าดิน กับกลางน้ำตัวยาวๆคาดว่าน่าจะเป็นปลาสากทุกวันนี้เรียกว่าปลาน้ำดอกไม้แล้วก็ฟันคมมาก
นางแวน ได้บารักดา
ฟันคมเหมือนกับคัตเตอร์เลยเดี๋ยวเราลองดูถ้าเจอเดี๋ยวจะเอามาทำข้าวต้มให้แดก เฮ้ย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 
เฮ้ย ใจเย็น
โอ้ อันเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะฟันเขาคมมากแล้วก็เป็นตัวทำลายอุปกรณ์เลย
ครีมอยู่นี่พี่
บาราคูด้า
ใช่บราวน์
มันเป็นตัวยาวๆอ่ะมันจะแบบเอาขึ้นง่ายกว่าแบบตัวใหญ่ๆที่มันจะ
มันไม่ต้านน้ำไง นี่ rare item ปลานี่คล้ายๆกับช่องเราในอนาคตเลย
อุ้ย
มาแล้ววะ
มันกำลังจะบิน
ปลาบิน
บิน <laughs> อยู่ๆแม่งบินเข้ามาอุ้ย
อุ้ย
มันเป็นเหยื่อได้ไหม
เป็นได้ครับ
เหน็บเลยเหน็บเลยเหน็บเลย เหน็บเลยเหน็บเลยเหน็บเลย
ลงหาที่ขายนะคะ
มันสามารถบินได้จริงๆไหมพี่ตั้ม
ไม่เชิงบินครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ปีกกระพือเขาใช้การร่อน
เดี๋ยวขอรีบเกี่ยวกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเหมือนปลากระบอกติดปีกอะ
เดี๋ยวเขาจะตายฮะ ใช่ประมาณนั้นเลยจริงๆ
โอ้แม่ง
อโหสิกรรมนะครับ
dogtooth ไซส์สวยๆทั้งตัวนะครับนั่นเลย
อยากได้อยู่
จัดไป
เออน้องเป็นปลาบิน
แล้วลงสักประมาณ50 เมตรพอ
แล้วเวลาปลากินนี่คือ
ปลากินมันจะโน้มคันไปเลยแล้วก็มันจะออกไปเอง speed ปุ๊บขึ้นมาเลย
คือเราก็ไม่ต้องงัดเลยใช่ไหม
เราไม่ต้องทำหาอะไรเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลย
เชีย
พี่พลอยรู้ไหมว่าทำไมพี่พลอยถึงตกอะไรไม่ได้เลย
เพราะอะไรครับ
เพราะพี่พลอยเมา
อืม จริงเหรอ
ไหนลองพูดดิ
แหมได้มาตัวหนึ่งเอาใหญ่เลยนะ
วันนี้ยังไม่ได้เลยนั่นเทปที่แล้ว
อ๋อละ
โอ้โหเฮียโชว์โป๊อีกแล้ว
พี่พลอยทำไมถึงได้ชอบตกปลาทำไมผู้หญิงเขาไม่ค่อยตกปลาทำไมพี่พลอยชอบตกปลา
เพราะว่าพลอยชอบตกปลา
ขอบคุณครับผม
พี่พอรู้แล้วทำไมพี่พลอยถึงชอบตกปลา
เพราะว่า
เพราะว่า
อยู่ท่ามกลางผู้ชาย อยู่บนเรือกลางทะเลมีแต่ผู้ชาย
ขอให้อินเสิร์ตนะคะ นับเป็นผู้ชายเอาเป็นผู้ชายค่ะ อันนี้ด้วยความเคารพค่ะ
เอาอะไร
นับเป็นผู้ชาย
แต่หมายถึงว่ามันไม่ใช่วัยหรือว่า
ก็ได้ข่าวว่าอายุห่างกันไม่กี่ปี
เออ อันนี้ก็ขนาด
เฮ้ย
เอ้ย
ยังเงา เงาฟังอีสัส
โอเคเรามาลองลุ้นกัน
ครับ
โอเค
อันนี้เราเล่นงานง่ายแล้วเพราะว่าเทปที่แล้วเราเหนื่อยกันแล้วเทปนี้เราเล่นงานง่าย
A few moments later.
มากครับ โอ้ไม่ชอบเดิน
โรลบอยนี่ทีละแสนทีละแสนเนี่ย
นี่ก็คือเสน่ห์ของการตกปลานะครับ
ท้องนิดหน่อยว่าผมพยายามไม่
บางทีมันกินก็กินด่าเลย
เล่นนาน
บางทีมันไม่แดกก็ไม่แดกเหี้ยอะไรเลย สิ่งเราทำได้คือ
จะดูถ้าปลามันไม่
กินเหล้า
แดกเหล้ารอครับผม
ถ้าปลาไม่
เชียร์ล่ะ
ปลามันเหมือนพี่ภูมิเลยเหรอ
ไงฮะ
ชอบกินด่ะ
เป็นคนกินทานข้าวเยอะ
โอเค กันต่อ
ว่าฝากเปิดโซดาหน่อยดิครับ
หาที่เปิดอะตั้ม
โชมัสไม่มีพี่ไม่มี สักทีพี่
เดี๋ยวฟันน้องหักกลางทะเล
จากความเป็นไอดอลจะกลายเป็นยิ่งไอดอลอีกแล้วโอ้
โอ้โห เจ้าแม่สุรา
โอ้ยผิดยี่ห้อจับไม่ได้ ไม่แกะออกก่อนน่ะ
งั้นเอามาใหม่อีกเทคหนึ่งให้เปิดคนใหม่
กูยอม
โอ้ยยอมด้วยเว้ย
พูดเลย ต้องแกะมันออกมา
ถ้าไม่พูดก็ไม่มีใครรู้หรอกตอนนี้ทางบ้านเริ่มสงสัยแล้วว่า มันคือสปีซี่อะไร
ถ้ารู้แล้วบอกด้วยนะ ไม่รู้เหมือนกันตั้ม
ตอนนี้เขาต้องตั้งทั้งกรมเลยไหมศึกษา
ใช่ต้องถามตั้มว่าคิดว่าอีเนี่ยเป็นสายพันธุ์ไหน
อย่างนี้นี่เป็นสายพันธุ์อะไร
น่าจะเป็นญาติทางพ่อ น่าจะเป็นญาติทางพ่อกับพี่ภูมิครับ
จริง
เออรู้จริงว่ะ
ทำไมมันใช้คำว่าพ่อมันต้องลากเสียงต้องลากเสียงยาวตลอดเลย
ก็เวลาเห็นหน้าพี่ภูมิอะตามันก็จะแบบพ่อ
โอ้ยพ่อเบื่อพี่
อ๋อเหรอ เอาพ่อก็เป็นญาติกันนะ
โอเคเดี๋ยวเราจะลองไปดูใน sounder หน่อยกันเลยกันนะว่าสังเกตดูว่าวิธีการดูปลาเป็นยังไง
Sounder นี่คืออ่างที่มีน้ำอุ่นๆซาวน่า
อันนั้น ซาวน่า
สาวด้วยค่ะสาวด้วยค่ะ
มันคือจากุซี่นี่หว่า
มาจากไหน จากูซี่มึงไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรเลยจากูซี่ไอ้เหี้ย
แต่ก็งงว่าไม่เกี่ยวเลย
ไม่ได้ใกล้เคียงเลยนี่คือ sounder หาปลานะครับมันเริ่มเข้ามาอย่างนั้นเลย
มันมีบ้างแต่ว่ามัน
ปลา
เป็นปลาใหญ่
นี่คือปลาเหรอนี่ที่คือภาษาคนตกปลาเรียกเชื้อใช่ไหมครับยาวๆนี้น่าจะเป็นปลาอะไรครับ
ยาวๆวิ่งยาวๆไปนี้จะเป็นปลาใหญ่เป็นตัวตรงนี้แหละ
dogtooth ไหม อ๋อนี่ dogtooth มาแล้วเหรอตั้งแต่65 เมตรจนถึง80 เมตร dogtooth เข้า dogtooth เข้า dogtooth เข้ามาแล้วจากที่นิ่งตอนนี้ฝูงปลาเริ่มมาไปลุยกันสักรอบหนึ่งดูดิว่าโดนป่ะ djpoom Menu Slim Set 21 มื้อ 1,999 บาท ปลากัดปะวะ
แต่นี้
คนหัวครัว เพื่อนๆครับงานนี้ผมขออนุญาตฝากงานไว้เพื่อนๆด้วยนะครับผมจะแดกเหล้าแล้วครับโอเคเดี๋ยววันนี้พี่มีของอยากจะแจกทางบ้านหน่อยครับหลายคนเห็นแจ็คเก็ตที่เราใส่กันตลอดเวลาแจ็คเก็ตกันแดดเนี่ยอันนั้นเป็นสนิมเป็นแบรนด์ของพี่เองซึ่งภายในประมาณเดือนหน้าเนี่ยจะออกมาละแต่มันค่อนข้างแพงพี่เข้าใจว่าแฟนคลับเราไม่ได้ทุกคนมีตังค์เยอะก็เลยทำพวกเสื้อยืดธรรมดาถูกๆมาด้วยแต่ก็เป็นเสื้อยืดง่ายๆแหละแต่ว่าแบรนด์สนิมนี่ก็คือแบรนด์ที่พี่ทำขึ้นมา มันก็จะมี2เวอร์นะครับเป็นเวอร์สีขาวทั่วไปตัวนี้390 บาทแต่ถ้าเกิดจะใช้เป็นเวอร์พิเศษเนี่ย590 บาทนี่เจ๋งมากเป็นนวัตกรรมใหม่ที่แรกในประเทศไทยเลย ปุ๊บปุ๊บถ้าโดนแดดปุ๊บเพราะเราเป็นมนุษย์ outdoor มนุษย์กลางแจ้ง ฟาบ เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีตาม ระดับ UV ของแดดนี่นะครับอันนี้590 บาทนั่นเองเดี๋ยวพี่แจกให้5ตัวใครอยากได้ก็พิมพ์เข้ามาง่ายๆนะครับผม แฮชแท็ก ต้มหรำเหม็น
เฮ้ยมันมาจริงด้วย
ไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้เปลี่ยนรอยใหญ่
ถามน้องยังถามน้องยัง
ภูมิหำใหญ่ไม่ได้แล้วอายเขาไอ้สัตว์เลยกติกาง่ายๆนะครับแฮชแท็กมาคนหัวครัวตามด้วยข้อความว่าชอบช่วงไหนในคลิปนี้มากที่สุดเพราะอะไรพวกพี่จะได้เอาไปทำการวิจัยแล้วก็ปรับปรุงคลิปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมึงก็แคปหน้าจอคอมเมนต์ที่มึงคอมเมนต์มาใน YouTube และส่งไปที่ Line แอดนะแอดสนิมครับเดี๋ยวพี่ให้แอดมินเลือกให้แจกไปเสื้อสนิม UV 5 ตัว
โดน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  ได้ไหมอ่ะ
ใหญ่ไหมพี่เกด สวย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 จากความประสบการณ์
ช้อนขึ้นมาเลยได้ไหม
น่าจะเป็นตัวอะไรครับไอ้เหี้ยกูอยากได้ dogtooth ใช่ไหม มีสิทธิ์เป็นไปได้ไหม โอ้ dog เปล่าวะเหี้ยเราล่า dog กันอยู่คืนนี้
ผมว่าไม่ dog ก็สากครับทั้งสองอย่างฟันคมทั้งคู่
โอ้แต่สากไม่น่าจะกดอย่างนี้นะ dog แล้ว dog แล้วเนี่ยนะเลยบอก dog แล้ว dog แล้วโอ้แต่นี้ตามนะครับมาเลยครับใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก ไอ้เหี้ยเบจะหักไหมเนี่ยยุ้ยโอ้โหยัดแค่ไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นเลยดีไม่ดีอุ้ย ดีไม่ดีใหญ่กว่า GT สัปดาห์ที่แล้วอีกนะโอ้ยโอ้ย
โอ้ดึงใหญ่เลยดึงใหญ่เลย
โอ้ยลงน้ำหมดวะ ไหวป่ะลุง ส่วนหมุนวุ่นวายครับตอนนี้ทำงานเป็นทีมนะครับน้าตั้มโดดลงน้ำเลยครับ
รอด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 
ตัดสายตัดสาย
จับเหยื่อจริงก็ตัด
รอด
ระวังคันหักนะระวังคันหักนะ
ขอที่การหน่อยขอที่การหน่อย
ระวังมือนะระวังมือนะตั้มระวังมือนะ
ระวัง ตัดช็อกเลยตัดช็อกก่อนตัดช็อกดิตัดช็อก
ระวังมือระวังมือใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ปล่อยเหยื่อลงน้ำมันรูดไหม
ระวังมือนะโอเคโอเคไปต่อไปต่อไปต่อจังหวะเมื่อกี้นี่คือ
มันอัดไม่ได้ไงถ้าสายมัน
ถ้าเกิดเหยื่อพันกับเอ็นน่ะแล้วเราไปจับเหยื่อแล้วเอ็นลากปั๊บตะขอฝังมือเลยเพราะอันตรายมากอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงเบ็ดนะครับอย่าเพิ่งลงเบ็ดนะครับ
โอ้ย
พี่กิตพยายามดึงปลาไว้ขวานะถ้ามันไปซ้ายแล้วมันไปพันกับใบพัดเดี๋ยวมันจะขาดได้
ครับผม
อันนี้น่าจะใหญ่มากฮะ
ไม่แน่แต่ว่าพฤติกรรมการสู้เริ่มไม่ใช่ dogtooth แล้ว
โอ้เชี่ยแม่งวันนี้ล่า dogtooth แต่ว่าตอนนี้คือไม่ว่ามันเป็นอะไรก็ตามอ่ะมันมีซ้ายอ่ะโอ้
งานเช้าไง
ยโอ้โหแม่ง ไม่หมดว่ะ
กินถูกตัวด้วยกินลอกจีแม็กด้วยมึง
ไอ้กินมึงใช้ จิกหรือมึงใช้เน็ต
จิกพี่
ฉลามแน่เลย
ด็อก
dogtooth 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 50โล
ยักษ์ ด็อกอันนี้ด็อก
dogtooth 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 โอ้โหใหญ่มาก โอ้โห
โอ้โห
โอ้ dogtooth ที่เราตามล่านะครับผมนี่แหละครับปลาที่แบบว่าเป็นเหมือนกับจรวดที่แข็งแรงฟันคมหน้าตาเหมือนทูน่า
มองไม่เห็น โอ้ นี่ยืนอยู่กับตั้มเลยนะเนี่ย
dogtooth ตามมาทั้งคืนตามมาทั้งคืนทุกท่าน
ขอ สุดยอดเลย
ตะขอไหนอะต้อง
มาเลยนะ
โอ้โห
ฟัน
เย็ดแค่
ระวังไว้ดีๆนะปิดตามันก่อนปิดตามันก่อน
ตะโขมันไหน
ระวังมันสะบัดขึ้นนั่นน่ะ
ระวังนะ
โอเค
คิ้วอยู่ไหนวะ
ระวังระวังฟันมันระวังฟันนะ
30
ครับผม จับไว้แน่นๆนะพี่
ขอขึ้นมาค้างแม่งใส่เลยอ่ะ
เอาโหสิกรรมนะ
ตอนแรกอ่ะ ได้ตอนตรง30ใช่ไหมแล้วก็ปล่อยลงไปหน้าดิน
โดนนะโดนนะ
กลับขึ้นมา 30ครั้ง
โอเค
นี่เป็นการอิเคชิเมะนะครับหรือการปลิดชีพที่เร็วที่สุดนะครับเราตอนนี้ไล่ลวดเข้าไปในแกนเส้นประสาทเขาจะดิ้นแต่จริงๆเขาตายแล้วนะครับเพื่อเป็นการถนอมคุณภาพเนื้อของเขาและจะมีการเดรนเลือดออกมา
Dogtooth tuna ที่เขาชอบเรียกกันนะครับหรือว่าภาษาไทยเราก็แปลตรงตัวเนาะว่าทูน่าฟันหมาเนี่ยความจริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นตระกูลทูน่าที่นับอยู่ในวงทูน่าใกล้เคียงมันอยู่ประมาณลูกครึ่งระหว่างทูน่ากับตระกูลพวกปลาอินทรีมากกว่านะครับลายเนื้อที่ออกมาข้างในก็เหมือนกันคือเนื้อจะไม่ได้แดงเหมือนกับทูน่าต่างๆจะเหมือนแบบออก กึ่งอมชมพูอ่ะคล้ายๆปลาอินทรีที่เนื้อชมพูขึ้นว่าเป็นปลาที่หลายคนคิดว่าไม่ได้มีราคาเท่าไหร่ภาษาอังกฤษเรียกว่า the red-headed stepchild ก็คือเหมือนว่าเป็น ลูกเลี้ยงอ่ะที่ไม่มีใครสนใจอ่ะเพราะว่าเขาค่อนข้างแตกต่างจากทูน่าครีบเหลืองปลาโอทูน่าครีบน้ำเงินแต่ว่าผมว่าความจริงเนื้อเขาก็มีรสชาติแล้วก็สีที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วก็เอาไปทำปรุงอาหารได้หลายอย่างเหมือนกันนะเนี่ยฮะขออนุญาตจะให้ดูว่าชื่อของเขาอ่ะที่ได้ฟันหมามาเพราะดูนี่เดี๋ยวดูนี่ดิ
อ๋อฟันหมานี่ไม่ได้เย็ดหมาเหรอครับผม
อันนั้นอาจจะ
ปลาสายพันธุ์หื่นนะเป็นปลามันยังไปฟันหมาเลยนะ
นี่ดู เนี่ยเน็ตดูดิ เนี่ยอันนี้หันไปซี่หนึ่งเนี่ยดูฮะเหมือน
ฟันเหมือนหมา
K9 เลยนะความน่ากลัว
K9 นี่คือหล่อลื่นที่เวลาเขาใช้เย็ดกันครับ
อันนั้น KY ครับ
มัน KY K9 นี่คือแบบตระกูลหมานะครับก็เนี่ยฟันครับเขาจะว่ายฉวยเหยื่อด้วยความเร็วสูงเมื่อกี้พี่กิตสัมผัสได้ใช่ไหมว่าตอนเขาจะเคี้ยวเหยื่อ ถามว่าเมื่อกี้ตกมาได้ยังไงเราใช้เหยื่อ jig เนี่ยเผลอไปโดนฝูงปลากระจงที่ให้ดูก่อนเลยปลาตาจงอะครับแล้วก็ปลาตาจงเนี่ย กำลังขึ้นมาก็โดนตัวเนี้ยฉวยกลางคันเลยอาหารเขาอ่ะก็หลักๆก็จะเป็นพวกปลากลางน้ำชนิดอื่นที่เล็กกว่าเช่นพวกนี้อะครับพวกเดียวกันอ่ะก็กัดนะดุมากอันนี้ก็ถือว่าสำหรับหน้าน้ำไทยเนี่ยถือว่าใหญ่
ตัวนี้ประมาณ20 โลนะ
ใหญ่ไม่ใหญ่อะแค่นี้ก็ยังกิดเดียวก็หอบว่า
ใหญ่กว่านี้ก็หรำ เขียนคำว่าหรำ
เปลี่ยนรอบแล้วเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเราเนี่ยเดรนเลือดเสร็จนะครับแพ็คลงน้ำแข็งแล้วก็เอาไปกินที่ไคจินในเทปหน้าของเรา
ครับผม
ตัวนี้เราจะไม่แล่เพราะว่าเขาว่ากันว่าถ้ายิ่งแผลใหญ่เนี่ยจะเกิดโอกาสให้ออกซิเดชันใช่ไหม
ใช่เอาเส้นเข้าไปอ๋อจำได้สุดยอดสุดยอด
มึงก็พูดเหมือนเดิมทุกเทป
ได้
เพราะเราก็เลยกรีดปาดที่เส้นเลือดใหญ่เขานิดเดียวตรงคอ
ครับ
แล้วก็ปล่อยให้เลือดเขาไหลออกมา very good ใครอยากลองตัวนี้ก็ต้องมาเจอที่ไคจินแต่กว่าเทปนี้จะออกอากาศ หมดไปนานแล้ววันนี้ก็คงจะต้อง wrap up กันที่นี่นะครับผม
Wrap, wrap, wrap us down.
นี่ยังเล่นอยู่แต่นี่ตาย อันนี้เดี้ยงตั้งแต่ EP ที่แล้วออกเรือมารอบนี้ด้วยเหตุการณ์หลายๆเรื่องเนี่ยทำให้ทริปของเรามันสั้นลงเยอะแล้วเวลาทำงานเรามันเหลือประมาณแค่แบบทำงานจริงๆประมาณ24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเอาว่าตั้งแต่ฟ้าตกดิน24ชั่วโมงเนี่ยเราจะไม่หลับไม่นอนทำงานกันหมดเลย
มัวแต่กินเหล้า
ใช่ยังซึ่งมันก็เหนื่อยแล้วเดี๋ยวพี่ตั้มก็ป่วยด้วยเดี๋ยวให้พี่ตั้มไปนอนชักว่าวก่อนแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยว
วันนี้ขอ wrap up หน่อยแล้วกันนะครับผม เชิญครับพี่ตั้ม
อ้าวครับก็อย่างที่เห็นสภาพผมตอนนี้นะครับการออกทะเลมาหาปลาอย่างเงี้ยก็ต้องใช้เรียกว่าร่างกายค่อนข้างเยอะพี่กิตเอมเยอะเหมือนไม่รู้ว่าปลาเยอะปลาหรือโดนปลาเยอะเพราะว่าคนเนี่ยโอ้โห
ตายว่ะยอม
dogtooth size อย่างเงี้ยโดนซัดไปซัดขึ้นมาเนี่ยเหมือนไปต่อยกับใครมานะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับแล้วก็ออกมาเนี่ยคุณอาจจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆก็ความจริงนักอือเนี่ยถือว่าสุดยอดมากผมก็จองเป็นปีนะก่อนจะได้มาใครมีโอกาสก็มาเที่ยวกันหาแถวนี้ยังไงพวกเรายังตกวันหนึ่ง
พ่อมดแห่งซิมิลันเลยใช่ไหม
พ่อมดแห่งซิมิลัน
พ่อมดมรกต แห่งซิมิรัน
จิ้งจอกมรกต
เออ
ถ้าออกมาคุณก็อาจจะมีโอกาสที่จะเจอเนี่ยครับปลาที่หลากหลายรวมถึงนะครับเพชฌฆาตแห่งท้องทะเลเช่นทูน่าฟันหมาตัวนี้
เรียกเขาว่าทูน่าฟันหมา
ครับก็ dogtooth tuna เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนที่นำกลับไปที่ไคจินเนี่ยมันจะออกมาเป็นเมนูน่ากินแค่ไหน
รอยฟันหมา ใช่ ก็น่าจะเป็น episode หน้าไปเจอกัน
นะครับ ครับผม
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่พี่ก็อยากจะนำเสนอสำหรับคนที่เบื่อกับการเที่ยวเดิมๆจำเจเข้าทองหล่ออยู่ในผับพี่ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ที่จริงๆแล้วมันเป็นไลฟ์สไตล์บ้านๆแต่ว่ามันก็มีความสุขมีความสบายเรานั่งเนี่ยมันเหนื่อยมันเหนื่อยร้อนไม่ร้อนไอ้เหี้ยบางทีมันก็แบบล้าหมดแรงแต่พี่ว่าธรรมชาติสำหรับพี่เนี่ยคือพี่อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ศึกษาหรือว่าเข้าถึงศาสนามากแต่สำหรับพี่พี่คิดว่าพระเจ้าของพี่มันคือธรรมชาติไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเราดีต่อเขาเขาดีต่อเราแล้วอยู่กับเขาเนี่ยมันไม่มี branding ไม่มีการทำการตลาดไม่มี marketing ทุกสิ่งทุกอย่างคือ real ไม่มีอะไรปรุงแต่งเลยมันคืออยู่แล้วมันสบายใจพี่บอยครับ
เออ
สาระของการของเทปนี้เนี่ยขอพี่พลอยช่วยคนพูดให้เรา
ไม่บอกมาก่อนเลยอะ
อ่ะเดิมออกมาเว้ย
อยากให้พี่พลอยฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยเพราะตอนนี้หนาแน่นมากพี่พลอยเขาจะกลัวมากเวลาใครแบบมองเขาด้วยสายตาแบบคือเขากลัวอะไรรู้ไหม
กลัวอะไร
กลัวพวกมึงไปดูเทปฮ่องกงมา
เห็นอะไรมาเห็นอะไร
เขากลัวอย่างเดียวเลยเขากลัวพวกมึงไปดูเทปฮ่องกงมาถ้าเกิดว่ามานี่แล้วเป็นแฟนคลับเขาดีใจแต่ถ้าเกิดมึงไปเห็นเทปฮ่องกงมาเขาจะ ระหวาด
ไม่แต่ส่วนใหญ่แฟนคลับก็จะบอกว่าโอ้พี่ผมติดตามเยอะมากเลยสิ่งที่เราตอบกลับไปก็บอกว่าดีแล้วขอบคุณมากแต่อย่าไปดูเยอะ
ระแวง
<laughs> เดี๋ยวของจะเข้าตัว <laughs> สตรีมีครรภ์เด็กและคนชราอย่าไปเสพเยอะ เดี๋ยวของจะเข้าตัวแต่ พลอยเป็นคนมีสมองนะพลอยก็คิดได้ว่า ถ้า คุณรักธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะรักคุณ
เนาะ
เหมือนลอกการบ้านกูว่ะ
แหม ใครๆเขาก็รู้
กูสาบานได้ว่ากูเพิ่งพูดประโยคนี้ไปไม่น่าจะเกินนาทีที่แล้ว
เนอะ เหลือที่เขายืนบ้างพี่
เอาละ
ติดหัวติดหัว
โอเคครับโอเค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 
โอเคไม่มีอะไรละ
แล้วก็ ครับ
ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับเช่นเคยเลยแล้วก็เรารู้ว่า FC ของเราเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างที่จะ หนาแน่นเดี๋ยวเราน่าจะมีการจัด แฟนคลับ meeting กันเพราะว่าครบล้านปั๊บดีไม่ดีทริปนี้อาจจะทะลุล้านแล้วก็ได้นะ
จากร้านนั่นเหรอพี่
ใช่ครับผมไม่อยู่ว่ากูทุก
ไม่ใช่โอเค
ร้านมานานแล้วเนี่ย
ครับผมร้าน subscriber นะครับ
990,000แล้วครับผม ซึ่งก็จะเป็นธีมสบายๆเราคุยกันแล้วล่ะเราก็คงจะคิดไม่ออกบอกนิชดาธานีนะครับผมแต่ว่าเราคงไม่ได้จัดที่ร้านอาหารเราอยากจะจัดแบบ บ้านๆใช่ไหม
เนี่ยบ้านๆกลางธรรมชาตินั่นแหละก็เดี๋ยวมีโอกาสเราไว้เกริ่นข้อมูลเต็มๆหลังจากขอเวลาไปทำการบ้านก่อนว่าจะใช้วิธีไหนในการรับจองรับอะไรเข้ามาแล้วกันเนาะ
ใช่
นะครับ
โอเคพี่เชลจีแม็กหน่อยไหม
จีแม็กเป็นไงครับวันนี้
ขอบคุณมากครับพี่เชล
จบครับไป
ก็เนี่ยเอารอกตัวใหม่มาให้พวกพี่ๆลองใช้ลอง test กันก็คือก็เนี่ยสรุปก็คือได้ dogtooth ใหญ่ก็ได้ test รอกไปในตัวครับงั้นก็ขอบคุณพวกพี่มากครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ MVP นะครับทุกคนวันนี้ปรบมือครับ
MVP ฮะ
กิฟฟินแมน
ต้องให้แก
รอดแล้ว
วันนี้
ไป
ขอบคุณมากคนหัวครัวครอบครัวของเราเจอกัน
เจอกันเชียร์
เย้